เป็นกล่องใส่เครื่องมือช่างครับ ที่สามารถขึ้นเหยียบได้ นี่ครับ ไม่แตก ขึ้นนั่งได้แบบสบายๆครับ ขนาดความจุ ห้าสิบห้า ลิตร มีสามสีให้เลือกด้วยกัน และไม่ทำให้น้ำขังครับนี่ เนื่องจากว่าการออกแบบที่มีความโค้งเว้าเพื่อไม่ให้น้ำขัง แต่ถ้าเป็นแบบเดิมครับ จะทำให้น้ำขัง แบบเดิมนี่คือไม่แข็งแรง ขึ้นเหยียบแล้วหักครับ เวลาที่เราใส่ท้ายกระบะครับ แข็งแรงทนทาน มีสามสีแล้วก็จุได้ถึงห้าสิบห้าลิตร ในส่วนของการออกแบบของถังครับนี่ แข็งแรงเป็นพิเศษเนื่องจากว่าจะเป็นแบบรูปตาข่ายครับ เพื่อกระจายน้ำหนัก แล้วก็ขึ้นเหยียบได้ขึ้นนั่งได้ โดยเฉพาะสายแคมปิ้งครับที่ เราต้องการขนของไปเยอะๆครับ เพื่อไม่ให้ของของเราเปียก หรือตากแดด หรือแม้กระทั่งสายมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้ครับนี่ พร้อมกับมี พร้อมกับมีฝาล็อกครับ ไม่ต้องกลัวปลิวอย่างแน่นอน นี่ครับ จะเป็นฝาล็อกด้านข้างล็อกแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ แข็งแรงทนทานเลยครับผม มีสามสีให้เลือกด้วยกันครับ จุได้ห้าสิบห้าลิตร เปรียบเทียบกับแบบเก่าๆครับ ลองถังแบบเก่า นี่ครับ น้ำขัง แล้วก็เหยียบมีโอกาสที่จะแตกได้ง่ายครับ นี่ มีความนิ่มๆ แต่ตัวนี้ของเราใช้ดีเลยครับ นี่จุได้แบบนี้เลยครับ นี่ อุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆ ผมก็เก็บไว้ในนี้ นี่สำหรับสายแคมปิ้งครับ เวลาเราไปแคมปิ้งครับ สามารถเอาเป็นโต๊ะกลางได้ วางเครื่องดื่ม หรือเราสามารถนั่งคุยกันนะครับ นั่งบนถังได้เลย ให้ดีบอกต่อแล้วครับผม กล่องใส่ลังเครื่องมือช่าง แข็งแรงทนทาน ห้าสิบห้า ลิตร